คือรูปคนไร้บ้านที่คุณคุณป๊อกวาดอยู่เรื่อยๆนะฮะนี่วาดใส่กระดาษอะไรก็ไม่รู้
หนังสือพิมพ์ที่นั่นครับผม
กระดาษ กระ
หนังสือพิมพ์ที่นิวยอร์กครับผมสมมุติวันนี้เป็นวันวันนี้ใช่ไหมครับผมจะเอาหนังสือพิมพ์วันนี้มาแล้วก็เขียนคนไร้บ้านขึ้นวันนี้เหมือนกับบันทึกเขาไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยครับผมนะครับมันจะมีวันอยู่ครับคุณอา
ใน เอาเอาเอามีวันที่เล็กๆอยู่ข้างบนนะฮะ
Friday ใช่ ใช่
นี่รูปนี้ แล้วก็ รูปนี้มั่งนะฮะ
อันนี้ อันนี้ที่ลอนดอนครับผม
ที่ลอนดอน
ใช่
เอาไปวาดที่ลอนดอนด้วย
ว่าลอนดอนด้วยครับ
อ๋อแล้วรูปนี้
อันนี้ที่ค่ายโรฮิงญาผู้ลี้ภัยครับผม ที่บังคลาเทศ
โอ้โหไปไปถึงนั่นเลย
ไปถึงนั่นครับผม
ไปวาดคนไร้บ้านมาเกือบจะทั่วโลกแล้วว่างั้นนะใช่ไหมฮะ
เกือบจะทั่วโลกเลยครับผมใช่
เรื่องราวอะไรที่เรามาเราประทับใจบ้างเกี่ยวกับคนไร้บ้านที่วาดวาดมาทั้งหมด
จริงๆ จริงๆมันเหมือนกับเราได้อ่านหนังสือแต่ละเล่มทุกๆวันเลยครับผมตอนเราไปวาดรูปแต่ละคนนะผมช่วงที่ World Trade ถล่มครับผมมีคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นประมาณแสนกว่าคน
โอ้
ใช่แล้วแล้วเหมือนกับทุกๆคนก็ มาอยู่ข้างถนนตอนเราไปวาดรูปแต่ละคนนะผมพี่เคยทำงานเป็นรถยนต์มาก่อนประกอบรถเนี่ยเขาก็เล่าประวัติศาสตร์เล่าเรื่องของเขาให้สมัยดีทรอยต์เป็นอย่างนี้นะยุคนู้นยุคแปดสิบเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราเหมือนกับเราได้เพื่อนเราได้รู้ history ของอเมริกาไปด้วยแล้วในขณะที่เราวาดรูปเขาเนี่ยปุ๊บเราก็สอนเขาไปด้วยทีว่าวิธีการวาดตาวาดยังไงเขาสามารถที่จะเหมือนกับวาดรูปแล้วขายคนต่อได้อีก นี่คือ concept ของผมที่ผมทำไว้เหมือนกับว่าสอนวิชาชีพให้เขาถ้าเขานั่งอยู่เฉยๆอาจจะไม่ได้เงินไม่ได้อาหารแต่ถ้าเขาโชว์ความสามารถโชว์ talent เขาเขาเนี่ยแหละจะสามารถหารายได้จากตรงนี้ได้เยอะแล้วก็ได้โอกาสจากตรงนี้เยอะมากครับ
อืมดูภาพนี่นะฮะบนจอดูนะครับนี่วาดอยู่บนพื้นเลยเหมือนเหมือนรูปสิบเมตรข้างหน้าออฟฟิศเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ยี่สิบเมตรครับผม
รูปนี้ยี่สิบเมตรเหรอ
ใช่มันจะยาวมากๆครับถ้าม้วนออกไกลถ้าขี้ออกมาครับ
โอ้ โอ้โห
ตรงสไปเดอร์แมนนะผมเป็นคนไร้บ้านเนี่ยเขาเป็นคนวาดไว้ครับผมเหมือนเราก็ช่วยกันสอนเขาว่าพี่ชอบอะไรฮีโร่ของพี่คือใคร
อ๋อ
พี่ชอบสไปเดอร์แมนเนี่ยผมจะสอนพี่วาดสไปเดอร์แมนอีกทีหนึ่งก็บันทึกไว้อีกทีหนึ่งครับ
วาดด้วยสีอะไรสำหรับคนที่ทำงานศิลปะนี่สีน้ำมันหรือสี
อันนี้วาดสีอะคริลิกอย่างเดียวครับผม
เป็นอะคริลิก
ใช่เพราะว่าเราใช้เวลาฉับพลันเราต้องรีบเพราะบางทีอาจจะเจอเจ้าหน้าที่เทศกิจหรือตำรวจมาไล่เราได้มันต้องแห้งทันครับ
เห็นบอกว่าเคยโดนตำรวจจับบ่อยมาก
ใช่ใช่ใช่ตำรวจจับประมาณยี่สิบกว่าครั้ง ใช่
เขาจับด้วยข้อหาอะไร
เขาจับด้วยอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่ามันจะเละเทะที่พื้นหมดเวลาผมเวลาผมเขียนรูปผมจะไม่ได้แค่เขียนอย่างเดียวผมจะเอาสีสาดไปด้วยครับผม
โอ
สาดบางทีมันไปกระเด็นโดนพื้นบ้างแต่เราก็จะลบให้เขานะครับผม
้ โอโอเคกำลัง
เราทำความสะอาดให้เขาทุกครั้งครับผม
เออ
เราเหมือนกับว่าเวลาเราทำพื้นที่เรากินเยอะรูปเราใหญ่บางทียาวสิบเมตรเราเราปูยาวเลยผมแล้วผมก็เขียนผมไปเรื่อยเหมือนผมอยู่บ้านเลยครับผม แบบนั้นนะฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ตำรวจมาจับเลย
ตำรวจก็มาจับใช่ครับ
เออข้อหาก็คือทำลาย
เหมือนกับขวางการจราจรบ้าง ผิดกฎหมายบ้างอะไรเงี้ยผมทำไมไม่ไม่ไปขอ permit อะไรเงี้ยผม
อ่า
ใช่แล้วเราเราก็บอกเขาว่าเออ ไม่เป็นไรจับผมได้แต่ว่าคุณจะบริจาคให้คนไร้บ้านไหมอะไรเงี้ย เราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับเหมือนกับ
ก็ รับบริจาคจากตำรวจเลย
ใช่ใช่ครับผม
เออเคยโดนจับติดคุกด้วยใช่ไหมฮะ
เหมือนเราเราก็ ทะลึ่งเองครับคุณอากำแพงวอยใหญ่เลยครับอา
อ่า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 
ครับผมมันมีพวกกับภาษาเยอรมันภาษาเม็กซิโก Spanish ภาษาอเมริกันภาษาจีนที่บรุกลินครับผมตอนนั้น
ที่ไหน บรุกลิน
บรุกลินแล้ว มันขาดภาษาไทยครับอาผมก็เลยใส่คำว่าตายครับผม เขียนตัวมันสองเมตรใหญ่ๆพ่นใหญ่ๆเลยครับ
โอ้โห
เพราะเพราะทุกคนเขาก็พ่นแบบว่าเป็นแบบตัวใหญ่ๆสองเมตรเราก็ อืมของเราต้องใหญ่เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันแล้วเขามากันเร็วมากเพราะว่าเขามาแบบนอกเครื่องแบบครับแล้วก็ผลักเราเหมือนติดกำแพงที่เราพ่นไว้ครับผม
เออ
ใช่เราไม่เคยนั่งรถที่เป็นกรงตำรวจนะผมข้างหน้าเหมือนกับในหนังเลยครับผมแล้วก็แบบล็อกแขนอยู่นะครับนะ ก็
เออ
สนุกชอบครับผม
เอาซะแม่ถูกจับ
ตื่นเต้นดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่โดนจับนั่นคำว่าพ่อคุณเสียชีวิตเนี่ยเขียนเขียนเสร็จหรือยัง
ครับ ผมเขียนได้แค่คำว่าพ่อครับผม
ไอ้ที่เหลือยังไม่ยังไม่ได้เขียน
ยังไม่ได้มาเลยครับแต่ว่าผมขยี้ให้ให้เน้นๆอยู่ครับผมแล้วมันเสียเวลาไปขยี้มันครับผม
ไม่ทัน
ไม่ทันครับผม
อ๋อเอาละ
พวกผู้ใหญ่รุ่นพี่ที่กงสุลอะไรเงี้ยเขามาช่วยแล้วเขาก็เอาเรื่องราวเงี้ยให้ตำรวจดูว่าคนเนี้ยเขาวาดรูปช่วยคนนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยก็ไปขึ้นศาลมาสองรอบเหมือนกันครับผมก็ต้องอธิบายศาลว่าเราทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเขาแล้วเหมือนเขาก็โอเคคุณมีประโยชน์อยู่อะไรเงี้ยเขาเลยให้ให้เราออกมาครับผม
อืม เป็นคนที่แบบสุดโต่งมากนะฮะคุณป๊อกนี่ใช่ไหมฮะนิวยอร์กถ้าเกิดหน้าหนาวนี่อากาศหนาวมาก
หนาวมากครับ
ลบเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะบางทีหิมะสูงเป็นเมตรเลย
ครับ บางทีลบยี่สิบอย่างเงี้ยผม
ลบยี่สิบ
ถ้าลบยี่สิบผมจะชอบถอดเสื้อครับผม อันนี้อันนี้เป็นช่วงที่ พายุแซนดี้เข้าครับคุณอาเป็นพายุที่มาหมุนหมุนแล้วผมก็ฟังจากประกาศจากนิวยอร์กแล้วว่าเขาเตือนว่าห้ามทุกคนออกนอกบ้านได้เวลาผมออกจากบ้านพอดีเลย
โอ้ อ่า
<laughs> แล้วพอว่าเสร็จเหมือนพายุมันเป็นพายุมันจะหมุนครับคุณอา
อ่า
painting ก็ปลิวขึ้นไปเลยครับผม
ไม่หนาวตายเหรอ
เออก็หนาวหนาว
อ๋อไม่ตายแน่นอนนั่งอยู่นี่เออไม่ไม่หนาวเหรอ
หนาว หนาวหนาวครับผมแต่ว่ามันไม่มีโอกาสอย่างนี้แล้วครับอาแซนดี้เข้าครั้งเดียวครับผม
มัน ไม่มีโอกาสอย่างนี้
ใช่ครับแซนดี้มาทีเดียวเราต้องสักหน่อยหนึ่งครับผมบันทึกบันทึกไว้หน่อยครับ
อาจารย์ โอ้โหสุดยอดสุดท้ายก็เป็นที่ยอมรับ
ครับ
นะฮะยอมรับโดยที่โอ้ได้รับรางวัลใบประกาศเกียรติคุณด้วยนะฮะจากสภาคองเกรสนะฮะเป็นเราเรียกว่าเป็นบุคคลแห่งปีก็น่าที่จะได้นะฮะเนี่ยใบประกาศเกียรติคุณอันนี้เขียนไว้ว่าสภาคองเกรสขอประกาศเกียรติคุณเพื่อมอบให้กับคุณไพโรจน์ว่าเป็นผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมอย่างยอดเยี่ยม ลงวันที่วันที่ยี่สิบ เอ่อ เมษายน สองพันสิบเก้า โอ้นี่สุดยอดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เขาเรียกอะไรฮะสถาน
กงสุลไทยในนิวยอร์ก
สถานกงสุลไทย ก็มอบโล่
ครับ
อันนี้ให้ เช่นเดียวกันนะฮะในฐานะที่ ใช้งานศิลปะในการยกระดับชีวิต ของ คนไร้บ้านในมหานครนิวยอร์กและยังมีอีกมากมายนะฮะใบประกาศอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะก็ขอให้ดูแต่พอสังเขปเท่านี้ก่อนว่าเป็นที่ยอมรับ แล้วเมื่อไหร่ที่คนเขาเริ่มซื้องานของคุณป๊อก
จริงๆเริ่มซื้อตอนที่เข้า New Museum ที่นิวยอร์กเลยครับผม
New Museum of Contemporary Arts นะฮะพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย
ใช่ครับ
ของมหานครนิวยอร์ก
ใช่แล้ววันที่แสดงงานเราก็เชิญคนไร้บ้านเนี่ยที่เป็นเจ้าของภาพตอนนั้นนะมาเปิดงานด้วยครับผม
<laughs> จริงเหรอ
ผมชวนมาเยอะแยะเลยครับผมมาเป็นสิบคนเลยครับ
โอ้โห
แล้วเขาก็ดีใจเพราะว่าเขาไม่เคยเห็น ภาพตัวเองอยู่ใน museum ครับผมแล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะมีด้วยครับผมเราก็รู้สึกภูมิใจที่เราทำให้เขาแบบนี้เพราะตอนนั้นเหมือนกับพอเราแสดงที่ New Museum ปุ๊บมีสื่อต่างประเทศที่นิวยอร์กมาเริ่มถ่ายเริ่มลงอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็มีสื่อไทยเริ่มสนใจแล้วครับผมพอเราแสดงงานเสร็จปุ๊บอีกเดือนหนึ่งผมก็บินกลับมาที่ไทยเลยครับคุณอาพอมาถึงไทยปุ๊บ บี ไอ ซี ซี หอศิลป์กรุงเทพของเราเนี่ยครับผมก็เชิญให้ไปแสดงงานแสดงเดี่ยวที่นั่นครับผมให้เรามาทำโปรเจกต์คนไร้บ้านวาดรูปคนไร้บ้านเนี่ยนะครับผมข้างถนนแล้วก็ประมูลช่วยเหลือมูลนิธิโสสะของพระราชินีที่ที่บางปูเนี่ยครับผม
อ๋อ
ใช่ตอนนั้นก็ประมูลภาพทั้งหมดแปดรูปครับผมได้มาล้านกว่าครับผมก็บริจาคทั้งหมดให้กับมูลนิธิโสสะเลยครับผม
สุดยอดมาก
ครับ
ขายไปแล้วได้ประมาณสักกี่กี่รูป ที่อเมริกา
จริงๆ จริงๆรูปผมแทบจะไม่เหลือนะครับผมคุณอา
ขายเยอะมากรวยนี่ทั้งนั้นเนี่ยใช่ไหมฮะ
ขายขายเยอะมาก มันไม่รวยครับผม <laughs> ถ้าเงินที่มาจากการวาดรูปคนไร้บ้านผมอยากจะบริจาคตรงให้กับมูลนิธิเลยครับผมเหมือนเราได้ทำบุญด้วยครับผม
ความที่เป็นคนเขียนรูปและรูปมีมูลค่าคือขายได้ตังค์อ่ะ
ครับ ครับ
และโดยเฉพาะขายได้ตังค์เป็นดอลลาร์
ครับ
ที่ต่างประเทศ
ใช่
ที่สถานคือแล้วกลับมาเมืองไทยทำไม
พอผมเริ่มมีชื่อเริ่มแสดงงานจากที่ New Museum เนี่ยครับผมได้มีโอกาสไปสอนที่ พี ไอ Art Center ก็คือ College ที่นิวเจอร์ซีย์ครับผมแต่ว่าเขามี campus ที่นิวยอร์กผมก็เลยประจำอยู่ที่นิวยอร์ก
ครับ
แล้วก็สอนอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วคนที่เราสอนอยู่เงี้ยครับผมเราเห็นเป็นคนเยอรมันคนอเมริกันเราแต่เรามองที่เรามองเห็นเรามองเห็นเป็นเด็กหัวดำเด็กไทย เราเลยตัดสินใจกลับบ้านทันทีเลยครับผม ก็พอกลับมาปุ๊บเนี่ยผมก็บรรยายมหาลัยไปประมาณสี่สิบกว่ามหาลัยทั่วประเทศไทยแล้วครับผมก็คือเดินสายบรรยายบรรยายไปนู่นไปนี่ไปมอขอนแก่นศิลปากรศรีนครินทรวิโรฒไปอะไรเงี้ยทั่วเพาะช่างอะไรเงี้ยไปหมดเลยครับผม
อืมเกี่ยวกับงานศิลปะทั้งหมด
เกี่ยวกับงานศิลปะครับผม
อ๋อ
ใช่
เห็นบอกว่าเอ่อคนไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราพูดไว้ไว้ตั้งแต่ต้นว่างานศิลปะเนี่ยคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยนั่นเอ่อคุ้นเคยหรือว่าชื่นชมมากสักเท่าไหร่โดยเฉพาะในเรือนจำใช่ไหมเห็นบอกว่าเคยเข้าไปในเรือนจำแล้วไม่ไม่ไม่ทราบ
ครับ ครับ
ไปถึงไหนละ
จริงๆจริงๆผมได้ไอเดียมาจากที่ผมติดคุกอยู่ในในที่นิวยอร์กครับผม
อืม
ว่าในเรือนจำผมก็เห็นชาวเม็กซิโกที่แบบว่าเข้าไปก็ไม่รู้ทำอะไรก็นั่งอยู่หน้ากรงกันหมดใช่ไหมครับแต่พอกลับมาเมืองไทยปุ๊บผมก็เลยติดต่อเรือนจำกลางราชบุรีนะครับผมว่าผมอยากจะเข้าไปสอนนักโทษวาดรูปครับผม โดยการที่เขียนกำแพงคุกเลยครับผมเจ็ดสิบไร่ที่เรือนจำกลางราชบุรีครับผมโดยที่สโลแกนของเราก็คืออยากจะให้เป็นเหมือนกับคุกเนี่ยคือวัดให้นักโทษวาดเป็นแบบหน้าพระ
อืม
เจดีย์ให้เขาวาดกันเองพระธรรมจะสอนเขาให้เขาแบบไม่กล้าทำความผิดอีกอะไรเงี้ยครับผม แล้วบางคนเขาต้องอยู่อย่างนี้แบบสองปีสามปีห้าปี
อืม
ให้เขาอยู่อย่างเงี้ยห้าหกปีเลยแล้วมันจะขัดขัดเกลาจิตใจเขาครับผมพอเสร็จเรือนจำปุ๊บผมก็ไปทำโรงพยาบาลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายมาครับโดยการที่เราไปสอนน้องๆวาดรูป ไดโนเสาร์ก่อนยีราฟก่อน
อืม
แล้วก็สิงโตใช่ไหมครับเราสอนให้เขาวาดก่อนปุ๊บแล้วเอาที่เขาวาดปุ๊บมาแปลงให้เป็นภาพนี้ครับผม
เออ
แล้วก็ข้างล่างจะมี คิว อาร์ code เพื่อนๆทุกคนสามารถจะ donation ให้กับตรงให้กับน้องๆได้ทันทีครับเข้าโรงพยาบาลเลยครับผม
เอาละครับนี่ก็คือชีวิตของคนที่ นะฮะทำเพื่อสังคมด้วยงานศิลปะ
ครับ ผมทำในสิ่งที่ผมรักดีกว่าครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมรักอ่ะดันไปช่วยสังคมได้มันเลยเป็นผลพลอยได้มากกว่าครับผม
อืม อืม ดีมากเขาได้รับความชื่นชมจากเราเอ่อกับ ผู้ที่ใช้งานศิลปะซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะในการที่จะฝึกฝนให้เป็นศิลปินที่สามารถที่จะเขียนรูปได้ดีๆแบบนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณป๊อก
ครับ ครับ
ไพโรจน์พิเชษฐ์เมธากุลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้เวลาดูรูปนี้แล้วยัง
อ่าบินครับผม
<laughs> มีเท่าไหร่เรายังไม่ได้รู้เลยว่าเออเออมันต้องดูของก่อนนะ
เอาที่ให้ อ่าได้ครับผม
มันต้องดูของก่อน
ลองดู
อยากได้ฟรีอยาก ไร้บ้านครับไร้บ้าน อ๋อต้องเป็นคนอะไรวะจริงๆ
ต้องนั่งอยู่ข้างถนนเนาะ
พอดีเมื่อเช้าเมียไล่ออกจากบ้านแล้วลองดูซิว่าเขาวาดรูปอะไร
กลัวไม่ถูกใจอย่างไรครับผม
ก็ไม่ถูกใจจังเลยเหรอ ไอ้ยา
นะครับผมมาผมเซ็นเลยแล้วกันนะครับ
เสร็จเลยเสร็จเลย
ขออนุญาต ถ้าถ้าตอนนี้อาจจะ สองพัน แต่ถ้าเซ็นนี่คือ สองแสน สองแสน
จริงเหรอเอาไม่ต้องเซ็นก็ได้
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ